ครับสำหรับคลิปนี้ นำเสนอเนื้อหาสาระของวรรณยุกต์ดนตรี ที่อยู่ในเพลงธาราน้ำตรา นะครับ เห็นธาราน้ำตาเฝ้ามอง สายธาราน้ำตาเฝ้าปอง ฝากดวงใจ ส่งไปให้ใครคนหนึ่ง ที่ตราตรึงจิตใจหวนให้เสมอ เห็นธาราน้ำตาลื่นลม สายธาราน้ำตาชื่นชม มอบความรักมอบใจให้ใครคนหนึ่ง มอบตราตรึงจิตใจให้เธอเรื่อยมา เมื่อมีรักหัวใจลื่นลม ช่างสุขสม ลื่นลมสุขสมวิญญา เมื่อผิดหวังรักระทมอุรา มา ห่วงเวลา สุขใจไม่เคยสมปอง เห็นธาราน้ำตาเนืองนอง สายธาราน้ำตาเจิงนอง มอบความรักให้ไปแล้วยายเป็นอื่น ไม่กลับคืนกลับมาหาฉันบ้างเลย เมื่อมีรักหัวใจลื่นลม ช่างสุขสม ลื่นลมสุขสมวิญญา เมื่อผิดหวังรักระทมอุรามา ห่วงเวลาสุขใจไม่เคยสมปอง เห็นธาราน้ำตาเนืองนอง สายธาราน้ำตาเจิงนอง มอบความรักให้ไปแล้วยายเป็นอื่น ไม่กลับคืนกลับมาหาฉันบ้างเลย มอบความรักให้ไปแล้วยายเป็นอื่น ไม่กลับคืนกลับมาหาฉันบ้างเลย
ครับสำหรับเนื้อเพลงนะครับ ยึดตามผู้ร้องนะครับ <laughs> ผู้ทำ สไลด์เขา ตกหล่นไปเรื่องเนื้อเพลงท่อนสุดท้ายหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยเอายึดตาม คำร้องตามที่ผู้ร้องเขาร้องครับ และนี่ก็คือ ตัวอย่างของ วรรณยุกต์ดนตรีต่างๆ ที่อยู่ในทำนองเพลงธาราน้ำตา นะครับ เมื่อก่อนนี้ ตัวเลข356 352 321 6121เนี่ยเราจะรู้จักกัน ในบทบาทของโน้ตตัวเลขซึ่งมองแล้วก็ไม่มีคุณค่าอะไรเพราะว่าก็แค่เล่นตามตัวเลขนี้แล้วก็ให้เกิดเป็นทำนองขึ้นมานะครับ แต่เมื่อมาถึงปัจจุบันขณะ วินาทีนี้ ตัวเลขทั้งหมดนั้นคือวรรณยุกต์ดนตรี ยกตัวอย่างเช่นบรรทัดแรกของ ending ก็คือวรรณยุกต์3วรรณยุกต์5วรรณยุกต์6วรรณยุกต์3วรรณยุกต์5วรรณยุกต์2นะครับแล้วเรียกให้สั้นลงก็เรียกเฉพาะตัวเลขว่า3 2 1 6 1 2 3 3 3 5 6 3 3 5 2 3 3 2 1 2 1 7 1 7 6 ไม่ใช่โน้ตตัวเลขแหละแต่เป็นวรรณยุกต์ ของ ทำนองเพลง และไม่ได้มองเป็นเพลงเพราะถ้ามองเป็นเพลงก็ทำนองเพลงก็ลอยแล้วลอยไปแต่ถ้าเป็น วรรณยุกต์หมายความว่า เรารู้เลยว่าเสียงเนี้ยเป็นวรรณยุกต์ ตัวที่3วรรณยุกต์ตัวที่5วรรณยุกต์ตัวที่6ถ้าเมื่อต้องอยู่ในคีย์ใดๆยกตัวอย่างเช่นถ้าอยู่ในคีย์ C minor เพลงนี้จริงๆแล้ว คีย์ที่เขาทำมาคือ C minor 3 แฟลต356เนี่ยคือ ซอน G แฟลตโด352 ซอน G แฟลตฟา321คือซอนฟามีแฟลต6123คือ โดมีแฟลต ฟาซอน นะครับ เมื่อแปลงวรรณยุกต์ กลับไปเป็นตัวโน้ต ที่อยู่ใน คีย์3แฟลตหรือ C minor นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นคีย์ C นะครับก็จะเป็น356ก็คือมีซอนลา352คือมีซอนเล321คือมีเรโด6123ลาโดเรมี นะครับ พอเป็น วรรณยุกต์แล้วก็คือตัวแปรนั่นเองที่จะต้องแปรเปลี่ยน เมื่ออยู่ในคีย์ใดๆจะได้โน้ต ชื่อใดก็ขึ้นอยู่กับว่า สมาชิกในคีย์นั้นๆตัวที่3เป็นอะไรตัวที่5เป็นอะไรตัวที่6เป็นอะไร นะครับ อย่างนี้เลย วรรณยุกต์ที่เราเห็นอยู่นี้ทั้งหมดนี้นะครับถ้าในระดับป.1 ทำไม่ได้ นะครับป.1 เขาเพิ่งจะหัดผันเสียง เรื่องรู้จักคีย์ต่างๆแต่พอมาเป็นสักประมาณป.4 นี่จะเริ่ม วิเคราะห์แล้วว่าเสียงตรงนี้ถ้าไปอยู่ในคีย์คือรู้จักสมาชิกในคีย์ต่างๆ รู้จักสมาชิกที่อยู่ในคีย์ต่างๆนะครับ ประมาณป.5 จะมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วที่ป.6 ก็จะเตรียมตัวขึ้นไปเรียนตัวโน้ตสากล ในบนบรรทัด5เส้นซึ่งจะอยู่ในระดับ อ่านออกเขียนได้ทางดนตรีต่อไป นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างวรรณยุกต์ดนตรี ต่างๆที่อยู่ในเพลง ธาราน้ำตา นะครับเพลงธาราน้ำตาผมเป็นผู้ประพันธ์เอง ประพันธ์ขึ้นมาเพื่อสำหรับรองรับวรรณยุกต์ดนตรีนี้โดยเฉพาะก็ขอมอบเพลงนี้แล้วก็วรรณยุกต์ดนตรีนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นสาระ มอบให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านหวังว่าคงจะจับประเด็นได้นะครับว่าวรรณยุกต์ดนตรีคืออะไรมองเห็นที่ไปละ นะครับที่มาเดี๋ยวเราจะต้องไปฝึกฝนตั้งแต่ต้นกันว่าขานเสียงผันเสียงกันยังไงแต่ที่ไปก็คือสุดท้าย ผู้ใดก็ตามที่เรียน ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้เกียรติเอง หรือจะเป็นลูกๆในโรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถมศึกษา 30,000 กว่าแห่งทั่วประเทศนั้น เขาจะเริ่มต้นจากการผันเสียงหัดผันเสียงมาจนกระทั่งณปลายทางเกือบจะถึงปลายทางเขาจะ ออกมาได้ตรงนี้ นะครับที่ปลายทางของป.6 ก็คือเรียนรู้สมาชิกในคีย์ต่างๆ และพร้อมที่จะขึ้นไปเรียนตัวโน้ตบนบรรทัด5เส้นในระดับมัธยม ซึ่งเป็นระดับอ่านออกเขียนได้ทางดนตรีต่อไป เอาละครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบ เนื้อหาลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ